ยูนิโคเลยพี่พลอย
สต็อกมีอยู่ 3 ลูก อันนี้ข้ามมางานญี่ปุ่นแป๊บหนึ่งป้ายลิง TS4 นะคะ ป้ายลิงนะป้ายลิงมังกี้ ลูกสุดท้ายแล้วลูกค้า TS4 นะแป๊บหนึ่งนะ
พี่ชูเลยก็ได้นะพี่
โชว์ได้เลยค่ะ
ยูนิโคค่ะ
จ้า ญี่ปุ่นก็มีแบรนด์แน่นอน TS4 ค่ะ TS4 ลูกค้าเป็นงานเสื้อยืดแขนยาวชายนะ ยืดแขนยาวชาย100 โลค่ะพี่ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้วราคาตัวนี้ขายอยู่ 6,500 ยืดแขนยาวชายป้ายมังกี้อะค่ะพี่มันจะมีผสมแนวกีฬาด้วยใครอยากได้โพลีกีฬาหรือพวกซับเหงื่อนะ พวกซับเหงื่อพี่ แขนยาวๆอย่างเงี้ยนะเปิดเล่นลุ้นได้ นะคะแต่ว่าอันเนี้ยหนูเหลือลูกสุดท้ายแล้วนี่พูม่าค่ะพี่จ๋า พูม่ามา แบรนด์เขาก็จะมีออกถี่ ออกเยอะเลยเพราะว่าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าตัวนี้งานญี่ปุ่นนะอาจจะมีคอปีนแบบนี้ไปด้วยลูกสุดท้ายอ่ะหนูไม่ขาย 6,500 อยู่แล้วให้พิเศษเลย ยูนิโค ลดให้1,000เลยค่ะพี่ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายให้เลยลดให้1,000เหลือ 5,500 นะลดให้เลย1,000ยืดแขนยาวใส่คลุม ทำสวนทำไร่ บางคนคัดงานกีฬานะ ซับเหงื่อได้ลูกค้าเนี่ยโคลัมเบียค่ะพี่จำนวนตัวได้เยอะถ้าเป็นแนวเสื้อยืดนะ อยู่ประมาณ3กว่าถึง400ค่ะ3กว่าถึง400ตัวโดยประมาณนี่งานกีฬามีออกซับเหงื่อ ใส่สปอร์ตสปอร์ตราคาแรงอยู่เหมือนกันนะพวกซับเหงื่อกีฬาลูกค้าตัวนี้คือให้ราคาลดลงไปอีกลูกสุดท้ายแล้วแม่หนูลดให้เลย1,000นะคะไม่เหลือกำไรเลย
ไอเนี่ยมันวิ่งเข้า
กล้าเจาะปะล่ะขอเจาะขอเขาเจาะ <laughs> เอายางเอายางลูกค้า ขอมาใหม่อีกรอบนึงจ้าแม่ นะคะขอมาใหม่อีกรอบนึงมาใหม่อีกรอบนึง <laughs> ตาเมื่อกี้ตามองแรงเจ้าลูนมากเลยตามองแรงเจ้าลูนมากนะคะคุณพี่ค่ะขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นี้อินเทอร์เน็ตมีปัญหานะเมื่อกี้นี้ไลฟ์ตัดเมื่อกี้นี้ไลฟ์ตัด เมื่อกี้นี้ไลฟ์ตัดนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิด 55L ให้นะคะลูกค้าแล้วก็ที่อยู่ข้างหน้าเนี้ยหนูเอามาเซลล์ให้นะราคาพิเศษเลยนะคะเดี๋ยวเซลล์ให้ก็คือราคาเต็มๆ 6,500 นะเสื้อยืดแขนยาวชายพี่ค่ะยืดแขนยาวชายหนูอะ ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่รุ่นนะเหลือแค่ไม่กี่รุ่นแล้วนะคะมันจะหมดแล้วค่ะพี่แขนยาวไม่ค่อยได้มาใครเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเรารอไปพร้อมๆกันนะลูกค้ารีวิวบางลูกเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้ด้วยนะคะลดราคาพิเศษให้ด้วยวันนี้ใครอยากดูรีวิวงานตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้หาเวลามารันให้ นะคะหาเวลามาเปิดให้หาเวลามาทำรีวิวให้จ้ะนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่ารัวจีจีมานิดนึงขอเช็คคอมเมนต์ลูกค้าก่อน ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตจะมีปัญหาเยอะนิดนึงคุณพี่ เปลี่ยนเจ้าใหม่อะไรใหม่แล้วแบบว่ามันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางแม่แม่บ้านไหนไลฟ์สดนะ แอบ กระซิบบอกเน็ตหนูมาหน่อย <laughs> ใช้เจ้าไหนเลิศ เจ้าไหนดี ใช้เจ้าไหนเลิศเจ้าไหนดีแวะมาบอกหน่อยนี่เปลี่ยนเน็ตบ่อยมากคุณพี่จ๋าเปลี่ยนเน็ตหน่อยบ่อยมากอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะดันหนึ่งได้เลยดันหนึ่งรัวจีจีมาลูกนี้ให้ราคาพิเศษในไลฟ์นะลูกค้าลูกสุดท้ายจาก 6,500 หนูเซลให้นะเหลือ 5,500 นะคะ ลูกเดียวเลยแขนยาวชายนะ100 โลนะพี่แขนยาวชาย100 โลนะลูก45 โลหนูก็ขายลูกละ 3,500 แล้วอะพี่ ลูก45 โลหนูขายอยู่ 3,500 แล้วอะงานอเมริกาพี่ นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยติดแบรนด์แบบเยอะมากไซส์โอเคด้วยไม่ใหญ่เวอร์นะ รอ CF ได้เลยอ่ะใครเข้ามาแล้วนะลูกค้า โอ้พี่ๆดัน GG มาให้โอเคน่ารักที่สุดนะคะเสื้อชายโอเวอร์แขนสั้น128 SS เลยค่ะพี่128 XL จะเป็นสัญลักษณ์ของ Oversize SS ต่อท้ายจะเป็นแขนสั้น LS ต่อท้ายจะเป็นแขนยาวโอเคไหมลูกค้าก็คือ128เสื้อเชิ้ตนะ เชิ้ต oversize ได้ไหม เชิ้ต oversize แขนสั้น128รหัส128 SS เลย128 SS ลูกค้าแต่ว่าติดจองหมดหรือยัง ไม่รู้เลยอ่ะ แต่แขนยาวอ่ะยังว่างนะพี่นะ แขนยาวยังว่างค่ะพี่ทิม นะคะเผื่อว่าสนใจนะลูกค้านะอ่ะลูกค้ามาต่อกันตัวนี้งานญี่ปุ่นนะคะที่โชว์อยู่นะลูกค้าเป็นไซส์ปกติแขนยาวนะคะ100 โลอยู่ประมาณเกือบ400 ตัวนะ100 โล100 โลเกือบ400 ตัวค่ะพี่ แล้วก็วันนี้เซลล์ให้แขนยาวอันนี้คือทรงแบบว่าช่างก็ใส่ได้
มาเวล
Marvel Comic ค่ะมาเวลทั้งตัวเลยอันนี้ ช่างใส่ได้พี่ทำสวนทำไร่ แม่วินมอไซค์อันนี้คือแบบ ลูกค้าบ้านหนูเลยนะบ้านพลอยก็ขายผ้ามือสองด้วยกันนี่แหละชอบ แขนยาวใส่ทำสวนทำไร่มาหาแนวกีฬาซับเหงื่อผ้าโพลีรุ่นนี้มีออกนะคะบางตัวมันจะเป็นคอปีนปิดยันคอเลยแม่ย่าบาท เอาได้เล่นได้เลยถ้าเกิดว่ามีกลุ่มลูกค้าแขนยาวอยู่แล้ว ขาย50 60ไป50 60 3 ตัว100แล้วแต่แม่ต้องเอาไปคัดนะมันมีแบรนด์ก็มีแบรนด์สวยๆวัยรุ่นสเก็ตอย่างเงี้ยได้อะค่ะพี่ก็ทำราคาไปเลยขึ้นราคาไปเลยตัวเนี้ยนะคะลูกค้าหนูขายอยู่ 6,500 แต่วันนี้ลดให้1,000มันเหลือลูกสุดท้ายแล้วลดให้อีก1,000นะคะลูกสุดท้ายแล้วนะคะลดให้อีก1,000นะเหลือ 5,500 ใครจะเอาพิมพ์รับได้เลยลูกสุดท้ายแล้วค่ะพี่งานญี่ปุ่นยืดแขนยาวญี่ปุ่นไม่เหลือแล้วนะพี่หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยตัวเนี้ยจริงๆมีลูกค้าแจ้งรับไว้แล้วแหละแต่ว่าก่อนหน้านี้หาของให้เขาไม่เจอ หาไอ้ลูกเนี้ยลูกสุดท้ายหาให้เขาไม่เจอ หาให้เขาไม่เจอพี่นะคะมันหมกอยู่ท้ายสุดเลยโกดังไม่ทันรอบส่งก็เลย cancel ลูกค้าไปก่อนแล้ววันนี้เอามาไลฟ์ให้แล้วก็ได้ราคาดีๆด้วยนะ Uniqlo GU แบรนด์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกเป็นปกติเลย 5,500 นะลูกค้าเผื่อว่าถ้ามาดูย้อนหลังก็เดี๋ยวตามไป F กันได้นะ <laughs> ตามไป F กันได้ให้ราคานี้แหละลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายนะคะมันจะมีเนี่ยคอปีนอย่างเงี้ยค่ะพี่ที่ของ Uniqlo ด้วยนะคอปีนหรือบางทีอาจจะไปเปิดดูดีๆมันเป็นพวก Heattech นะคะมันเป็นพวก Heattech มีผสมด้วย Monkey TS4 ค่ะพี่แล้วบอกเลยตัวนี้ไม่น่าจะได้มาเพิ่มแล้วเพราะว่าตอนนี้ขึ้นราคานะ อาจจะลองเช็คหลายๆโกดังได้เลยนะพี่ตอนนี้ไม่ได้มีขึ้นแค่ป้ายหมีป้ายมังกี้นะมีหลายๆป้ายนะพี่นะตอนนี้ผ้าโรงงานเริ่มขึ้นราคากันหมดแล้ว นะคะเฉพาะลูกนี้เลยนะล็อตนี้เลยนี่ผ้าวาฟเฟิลสวยผ้าวาฟเฟิลผ้าโพลีผ้า cotton ร้อยเนี่ย Converse จ้า แบบวัยรุ่นสเก็ตสเก็ตหน่อย วัยรุ่นสเก็ตสเก็ตหน่อยบางตัวเป็นเหมือน Heattech ด้วยค่ะเป็นผ้า Heattech งาน Heattech แล้วก็จะเป็นพวกสไตล์ผ้า โพลีกีฬาอย่างเงี้ยค่ะนี่โพลีกีฬาแขนยาวแบบนี้ นะคะจาก 6,500 นะลูกสุดท้ายเอาไป 5,500 ค่ะพี่ตัวนี้ไม่ได้จัดโปรด้วยไม่ได้มาเพิ่มแล้ว นะคะไม่ได้เอามาเพิ่มแล้วด้วยนะยังไม่มีของเพิ่มเร็วๆนี้นะพี่นะหัวกลางหางเลยนี่ช่ำๆผ้าใหม่มากมีอันนี้ใหม่ป้ายห้อยด้วยเดี๋ยวให้ดู นะคะงานญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่น100 โลนะลูกค้านะญี่ปุ่น100 กิโล จะได้คุณภาพผ้าดีสวยตัวนี้สวย นะคะเดี๋ยวแยกหัวถ่ายรูปไว้ให้ลูกค้าเก็บเป็นตัวอย่างนิดนึงตัวนี้ไม่ค่อยได้ทำรีวิวนะคะยืดแขนยาวชายนะคะ TS4 นะ TS4 ก่อนหน้านี้ลูกค้าทักมาซื้อคือแบบว่าแจ้งหมด <laughs> แจ้งของหมดไม่มีของไม่ได้มาเพิ่มมีเพิ่งหาเจอลูกสุดท้ายเซลล์ให้เลยเซลล์ให้เลยจ้ะพี่ นะคะเซลล์ให้เลย นะคะมารับหน้าร้านได้มารับหน้าร้านได้มีบริการ ตัดแบ่งให้ด้วยก็คือตัดแบ่งให้แบบว่าลูกค้าอยู่คอนโดเนาะแม่อุปกรณ์ไม่มีที่ตัดลวดตัดเหล็กไม่มีนะคะมาหน้าร้านหนูมีบริการตัดให้ค่ะพี่ตัดแบ่งใส่ถุงโกยใส่ถุงให้นะมาหน้าร้านได้เลยเวลคัมมารถเก๋งก็เอาไปได้นะคะแต่ว่ามารถเก๋งนะแม่นะอย่าพกเพื่อนมาเต็มคันรถนะ <laughs> มาเต็มคันรถไปไม่หมดนะส่งตามไปได้ค่ะมีบริการส่งให้ทั่วประเทศเลยใครที่ดูอยู่นะลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลแจ้งที่อยู่มาอยากเช็คราคาอยากเช็คค่าส่งมาได้เลยแต่ว่ากรุงเทพเนี่ยหนูแนะนำนะคุณพี่โซนกรุงเทพอ่ะ ถ้าเป็นรถขนส่งธรรมดาเขาคิดราคาเดียวกัน450อย่างเงี้ย ซื้อสัก 2-3 ลูกนะแล้วเหมาเป็นลาลามูไปส่งเลยเลิศถูกกว่าเยอะนะคะ ส่งลาลามูฟได้เลยถ้าลาลามูฟเนี่ยคิดตามระยะทางคุณพี่จ๋า กรุงเทพนะไกลสุดสมุทรปราการอย่างเงี้ยประมาณ 600-700 คุณพี่นะคะไกลสุดสมุทรปราการ 600-700 แต่ว่าซื้อสัก 2-3 ลูกนะคุ้มมาก ถูกเลยค่าส่งถูกเลยนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะอันนี้มาขึ้นไลฟ์ให้ใหม่พี่จ๋าตัวที่โชว์อยู่นี้นะเสื้อยืดแขนยาวชายงานมังกี้ TS4 อันนี้ลูกสุดท้ายแล้วที่หนูเอามาเปิดลูกสุดท้ายท้ายที่สุดเลยนะคะแขนยาวชายประมาณเกือบ400ตัวได้ลูกหนึ่งนะคะมีออกทั้งผ้าคอตตอนเนาะเหมือนผ้ายืดเสื้อยืดทั่วไปแล้วก็จะมีติดพวกงานกีฬาค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูนี่พวกแบบว่ากีฬาหรือว่า Heattech แบบนี้ค่ะงานซับเหงื่อกีฬา ซูซี่หล่อเลิศ อ๋อ สตูซี่หรอ เป็นสีพื้นบ่ โกยผ้าขึ้นมาให้ จะสั่ง 55L เดี๋ยวนะหนูไม่เห็นคอมเมนต์เลยแจ็คเก็ตเบสบอลแพนด้าอุ้ยติดจองหมดแล้วอ่ะ ติดจองหมดแล้วอะค่ะพี่หนูเอาข้างบนขึ้นไปก่อนเลยลูก นะคะตั้งโอเอาข้างบนคือโชว์ให้ลูกค้าดูเลยค่ะนะคะเสื้อกล้ามผู้ชายมีไหมพี่เล็กเสื้อกล้ามหรอ FJ 28หนูหมดยังปกตินะถ้าตัวสวยนะ FJ 28กล้ามชาย FJ 28สวยเฮ้ย FJ 28เหลือลูกหนึ่งพี่เล็กจ๋าเหลือ FJ 28ลูกหนึ่งนะแล้วก็ 55L พี่ใบเพลินเนาะอ่านชื่อถูกไหมพี่ใบเพลินรอแป๊บนึงนะคะน้องแอดมิน กำลังไล่ตอบให้อยู่นะแต่ถ้าลาลามูฟวันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้สั่งได้ส่งให้ได้นะลูกค้าลาลามูฟนะลาลามูฟ พรุ่งนี้มาเอาได้ถ้าช่วงเย็นน่ะพลอยไม่ค่อยแนะนำให้ส่งเพราะว่าค่ารถมันจะแพงพี่เย็น rush hour อ่ะช่วงรถติดชั่วโมงรถติดค่ารถจะแพงมากแนะนำเป็นช่วงเช้าได้นะ บางคนลูกค้าจะส่งแต่เช้าเลยเพราะว่าค่าส่งถูกมาก <laughs> ช่วงเย็นน่ะจะเบิ้ลไปประมาณแบบเคยส่งอยู่ 200-300 อย่างเงี้ยช่วงเย็นจะเบิ้ลไป4ถึงเกือบ500เลยบางที่บางเจ้าอยู่แบบปกติแบบอยู่ไม่ไกลด้วยนะแต่พอเป็นช่วงเย็นคือค่ารถพุ่งมากพุ่งมากแม่นะคะแต่ถ้า Business Idea พรุ่งนี้ได้ทุกเจ้าเลยค่ะพี่ส่งได้ทุกวัดส่งได้ทุกเจ้าเลย Business Idea พรุ่งนี้ส่งได้ทุกจังหวัดนะส่งถึงบ้านเลยแต่ถ้าลูกค้าเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอน8จังหวัดที่บอกนี้คือเคยส่งนิ่มซี่เสงใช้บริการนิ่มซี่เสงอยู่พรุ่งนี้ก็จะมีรอบส่งให้นะคะอุ้ยนี่ของ Uniqlo ค่ะ อ่ะลูกนี้มีใครรับไหมลูกนี้ให้ 5,500 ยังไม่มีเดี๋ยวน้องจะไปต่อ 55L ให้อีกหนึ่งลูกนะลูกค้ายังไม่มีเดี๋ยวจะไปต่อ 55L ให้อีกหนึ่งลูก มีใครเอาไหม ใครเอาพิมพ์รับได้เลยเนี่ยแนวโพลีกีฬาซับเหงื่อค่ะพี่มีผสมด้วยนะเพราะปกติถ้าเป็นงานกีฬาแม่แม่เล่นงานกีฬางานกีฬาแพงนะ งานกีฬาจะราคาสูงค่ะพี่ราคามันจะต่างกับพวกกระสอบเสื้อยืดเลยนะคะแต่ว่ารุ่นเนี้ยของลิงอ่ะเขาจะผสมกีฬามาให้ด้วยก็ขายดีขายดีเนี่ยเหลือลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายเพิ่งหาเจอลูกค้า อยู่ในโกดังแบบโกดังเขาเทิร์นผ้าสูงมากหาไม่เจอนะคะใครจะเอานะลูกค้าขา 5,500 อุ้ยซันตุซี่อีกแล้วแหละ ตัวที่สองนะ ลูกนี้มีสตุซี่สองลูกสองตัวไม่ใช่สองลูกสองตัวสองตัว นะคะพอมันเป็นงานชายอ่ะพี่สีมันก็อาจจะออกโทนแบบเข้มๆหน่อยนะจะออกโทนเข้มๆงานญี่ปุ่น นะคะผู้ชายญี่ปุ่นโอ้ยแม่หนูไปเที่ยวมาใช่ไหม เขาไม่ใส่สีอื่นเลย ใส่อยู่3สีไม่ดำก็เทาไม่เทาก็กลมไม่กลมก็ขาวแต่ขาวไม่ค่อยใส่เจอแต่ดำเจอแต่โทนเนี้ยไม่แปลกใจเลยแม่กระสอบญี่ปุ่นแท้ๆสีประมาณนี้เลยนะคะญี่ปุ่นแท้ของแท้เลยลูกค้านะคะแล้วญี่ปุ่นจะแบรนด์เยอะนะลูกค้าญี่ปุ่นจะแบรนด์เยอะแอบไปศึกษาแอบไปคุยงานมาแอบไปเที่ยวแอบไปหนีเที่ยวมาลูกค้า ใครมาหน้าร้านนะ request ได้เลยอยากคุยกับน้องแอดมินคนไหนอยากสอบถามนะคะ แจ้งได้เลยแจ้งได้เลย welcome ยินดีต้อนรับค่ะพี่ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะอยากถามผ้าอยากถามสเปคผ้าอยากถามรายละเอียดแบบนี้ต้องเปิดรหัสอะไรดีคะโอ้ถามได้เลยถามได้เลยนี่ Uniqlo อีกแล้วค่ะ ราคานี้ ไม่รวมค่าส่งนะไม่รวมค่าส่งนะพี่ ราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะ นะคะราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะลูกค้ายกลูกไปเลยจ้ะ ให้ราคาพิเศษเลยจาก 6,500 นะลูกเนี้ยให้ 5,500 ลูกเดียวเลยได้ลูกเดียวเลยนะพี่นะได้ลูกเดียวเลยอุ๊ยแรงมาก <laughs> แล้วหยิบมาแบบ ไม่ได้อะไรนะ แรงมาก The Rolling Stone ค่ะ โอ้ยแก มาแล้ว หนูตัด 55L รอเลย ตัดเอาพลาสติกออกเลยจ้ะ เดี๋ยวไปต่อ 55L ให้หลังจากลูกนี้ลูกค้ามี Rolling Stone มี Stussy เห็นไหม มีแบรนด์ออก มากมายไก่กอง นะคะราคา55อะไรล่ะราคา 5,500 <laughs> มี Dickies ด้วยใช่ไหม นะคะมีเสื้อแฟชั่นไหมพี่ปวีนาเดี๋ยวหนูจะเปิดตัวนี้ให้ เดี๋ยวจะเปิด 55L ให้นะลองดูไหม 55L 55L 6 ลูกยังไม่มี rate นะ rate หนูจะขอเป็นขั้นต่ำ10 ลูกได้ไหมคะพี่นะคะจะขอเป็นขั้นต่ำ10 ลูกให้นะ เพราะว่าตัวนี้จะจัดโปรอยู่ด้วยจัดโปรจาก 5,500 เหลือ 49 แล้วนะคะอีกทีเราจะได้เป็น rate 10 ลูกนะคุณพี่แต่ว่าสวยเอาไปเถอะบางทีลูกค้าก็ไม่รอ rate ส่งนะ <laughs> ลูกค้าไม่เอา rate ส่งเขาซื้อดวนทีละ2 ลูกไปไลฟ์ แล้วมาเอาอีกทีละ2 ลูกไปไลฟ์อย่างเงี้ยน่ารัก น่ารักเลิศ 55L เดี๋ยวจัดให้อุ้ยลูกค้ารอ 55L กันเยอะเลยเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวจะไปต่อให้ลูกค้ามีเปิดกางเกงวอร์มอีกไหมพี่ชุมพลกางเกงวอร์ม อ๋อตอนนี้กางเกงวอร์มหนูจะมีแต่ตัว 408 นั่นแหละที่เป็นขาสั้นผสมขายาวนั่นจะเหลือแต่รุ่นนั้นแล้ว ใช่อันนี้อ่ะโชว์ได้เลยถือไว้นานแล้ว Tommy big logo ด้วยสวย Tommy big logo เลยสวยค่ะอ่ะเดี๋ยวจะไป 55L ต่อให้ลูกค้าฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะยืดแขนยาวชายใส่คลุมใส่แฟชั่นใส่เที่ยวได้เลยนะคะ วาเลนติโนแบรนด์เยอะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะข้อดีงานญี่ปุ่นนะแบรนด์เยอะกว่าทุกโรงงานเลย แบรนด์เยอะแบรนด์ถี่แล้วเป็นแบรนด์ที่บ้านเรารู้จักอะ Nike Adidas Uniqlo GU Tommy จะเป็นแบรนด์ที่แบบติดตลาดคุ้นหูบ้านเราประมาณนี้ขายง่ายแต่โทนสีสันก็จะมีความแบบว่า ทึมๆนิดหนึ่งจะไม่ได้ฉูดฉาดมากนะคะแต่พอเป็นงานเกาหลีก็อาจจะเป็นแบรนด์ street มากขึ้นไซส์ใหญ่มากขึ้นสีสันก็อาจจะฉูดฉาดมากขึ้นแต่ความถี่ของแบรนด์จะน้อยลงเนี่ยต่างกันแค่นี้ลูกค้าญี่ปุ่นเกาหลีนะคะความถี่หรือบางคนก็จะแบบว่าถ้าเป็นแนวแฟชั่นผู้หญิงบางคนก็ชอบงานญี่ปุ่นบางคนก็ชอบงานเกาหลีนะหนูอยากให้ดูรีวิวเน้นดูรีวิวไว้ก่อนนะคะเน้นดูรีวิวไว้ก่อนถ้าสวยถูกใจคุณพี่เล่นป้ายไหนก็ได้จริงๆเล่นป้ายไหนก็ได้อุ้ยอันนี้ของ Adidas ค่ะนี่ซับเหงื่อกีฬา Adidas ลูกค้า นะคะตัวนี้เดี๋ยวโกยเก็บให้เลยนะลูกค้านะใครจะเอาก็ตามไป F กันนะลูกสุดท้ายแล้ว หนูให้ราคา 5,500 บาทนะคะลูกค้าลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วให้ราคา 5,500 บาทนะลูกค้านะปกติลูกรีวิวหนูจะลดแค่500แต่อันเนี้ยคือไปเลยค่ะให้ไปเลย 1,000 บาทสำหรับลูก